โอเคครับ วันนี้อยู่กับผมเพียวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกไฟล์ดูดหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ แรกกดหนึ่งครั้งครับ ตรงไฟล์ กดแตกไฟล์อันที่สองเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดนี่ครับ กดลบมันเก่าก่อน กดไฟล์นี้ครับเนี่ย ไฟล์ดูดหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ กดหนึ่งครั้ง กดแตกไฟล์ครับ รหัส B A R แล้วก็หนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับ รหัส กดโอเคไป ปึ๊บ กดเข้ามานี่ครับ ไป กดเข้ามาไฟล์ครับ กดคัดลอก กดตัด กดตัดไปเลยครับ กดสามจุด กด Android Data กดวางครับ เขียนทับครับ เรียบร้อยครับ เข้าเกมได้เลย เดี๋ยวผมตัดไปอีกที ตอนเข้าเกมครับ